คือหลายคนสงสัย รำบัสโลปมันรำท่าเดียวเลยแบบนี้เพราะว่าเรายังไม่ได้ต่อท่ารำแล้วต่อท่ารำแล้วมันยังไม่สวยงามก็ไม่อยากเอามาใส่ในท่าบัสโลปเพราะว่าใส่เดี๋ยวมันจะจำผิดๆไปเพราะฉะนั้นเอาตัวฉบับไปก่อน นะฮะ อ้าว ของผมจะเข้มสักนิดนะฮะเวลาอยู่ในชั่วโมงใน1 ชั่วโมงเนี่ยของผมจะเข้มนะฮะคือไม่ค่อยปล่อยแล้วก็ อยากฝึกให้พวกเรามีระเบียบในการออกไปแสดงหรือออกไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆให้มันเรียบร้อย นะอ้าวข้อเสนอนะอยู่นิดนึง อันนี้ ติไม่ได้แกล้งไม่ได้ว่านะเวลาลำนะเวลาลำมือไม่ต้องขยับขยับขยับตามจังหวะให้มือนิ่งๆไปอย่างนี้ อย่างนี้ไม่ต้องขยับไม่ต้องขยับไม่ต้องขยับแบบนี้นะเอานิ่งๆจับลำไปนิ่งๆขึ้นมาอย่างนี้นะ อย่างนี้ไม่เอานะอย่างนี้ไม่เอานะ ไม่เอานะค่อยๆไป1 2 3 4 1 2 3 4อย่างนี้ไม่ใช่1 2 3 4อันนี้ไม่ค่อยสวยเอาแก้ไขด้วยนะครับต่อไปบัสโลปท่าดิบขอสอน ของประเทศลาวแล้วพูดอย่างเต็มปากท่าดิบของประเทศลาวนะครับของประเทศลาวบัสโลป ไม่มีเปรียบของลาวไม่เปรียบเลยเอาทางด้านนี้ก่อนเลยครับทัดนะครับ1 2 3 4 1 2 3 4ถอย ทัดแล้วก็วางเท้านะครับแล้วก็ทัดแล้วก็วางเท้าไปข้างหน้าขวาหันอย่างนี้นะครับ ทัดแล้ววางเท้าข้างหน้านะครับเอาจะเริ่มเพิ่มเพลงเร็วกว่านี้นิดหนึ่งโอเค เพลงนี้ของเขาเลยนะครับ ลองเต้นดู เอาของจริงเขามาเต้นบ้าง ทัดถอยหลัง ทัดหน้าทัด
เทิงแผ่นดินอันแสนฮักแพงของภาษาลาวผู้อาจหารยังมีสาว วยงามเหลือเกินเชิญแม่เชิญ
วางหน้าวางหน้า
อายทหารพนักงานทั่ว
ขวาหันนะขวาหัน
มาแว
ทัดหน้าทัดหน้า
ยามสาวเสียงขวางมาแวเบิ่งจักมือจักวัน เมื่อฮอดยามเขาในนาเขียวงามอุ้มทุ่ง มาบ้านกองไห้สาลีเขียวอุ่นอวนมอนคู ใจก็ยอมว่าสาวบ้านเฮาจังแม่นเก่งแท้
ทั้งหมดเอามือลงก่อนเอามือลงแขวนแขน
เฮ็ดนาก็ได้ไปลำเลียง
แขวนแขน
สาวเสียงขวางจิตใจปอใส ดังนางนวล
มัวพะวงเรื่องมืออยู่
อยู่ห้องลมแป
ทัดเดินหน้าขวาหัน
ลมพัด หน้าอ่อนซ้อนแม่สาว
ถอยหลั ง
แห่งกองหอย 12 ยิง
ทัดเดินหน้าขวาหัน
ความฝึกแอบวิชาทหาร
ถอยหลัง
เพื่อต้านทาน
ทัด
กับโจรอากาศมา
ไปทำอะไรมาหรือเปล่าขาอ่อนแล้ว
สาวเสียงขวางสาวบ้านเฮาสมชื่อเป็น
อ๋อ
หญิงหนุ่มลาว
ถอย
ลาอาคารสมเป็นลูกหลานของประชาชน
ทัดเดินหน้าขวาหัน
เหมือนนกแอ่นบินเจิดอยู่เมืองลาวน่าฮักแท้
ทัดเดินหน้าขวาหัน แขวนแขนด้วย
แม่สาวเสียงขวาง
ผมนึกว่าท่านเป็นคนพิการนะแขนไม่ตึงอย่างเงี้ยเต้นแขนไม่ตึงไง
หน้าสวยสวย ตา ดำดำคอกลมคิงบา บ่าพายเอินยิ้มแย้มแจ่มใส ความก้าวไป ตามเส้นทางของไปประเทศชาติ
1 1 1 1 1 2 3ทัด1 2 3ทัด1 2 3ทัดเดินหน้าขวาหัน1 2 3ทัด1 2 3ทัดถอย เดินหน้าขวาหัน เดินหน้าขวาหัน หันไปเส้นต้นเท้าแตกเฉียดพื้นเลย เดินหน้าขวาหัน
โอ้ สาวเสียงขวางสาวบ้านเฮาสมชื่อเป็น
แกว่งแขนด้วยแขนอย่าเก่ง
หญิงหนุ่มลาว ลาอาคารสมเป็นลูกหลาน
นึกว่า ดูร่างกายของท่านรู้เลยถ้าแขนไม่ค่อยแกว่งก็แสดงว่าเก่งแขน
ของประชาชน เหมือนนกแอ่นบินเจิดอยู่เมืองลาวน่าฮักแท้แม่สาวเสียงขวางหน้าสวยสวยตาดำดำคอกลมคิงบา
สวยครับ
บ่าพ ยิ้มแย้มแจ่มใส ร่วมก้าวไป ตามเส้นทางปลดปล่อยประเทศชาติ
ถอยหลัง หันเดินหน้าขวาหัน โอเคครับเริ่มมีความอ่อนช้อยเริ่มสวยแล้วนะครับ ความสวยงามมันก็อยู่